หนูตัวงใส่โบมีขาขาดข้างหนึ่งจนฟอนมากินมันบัวโอ้สบายดีพ่อแม่พี่น้องบไมนนีบพ่อกับบาวลาซันดูอาลาซันัอนนี้เอาซีพาเวยามดักหนูคือเกาอากาศเศร้าๆประมาณหกโมงสี่สิบเดี๋ยวฝนคือฝนที่ตกนี่แหละ บรรยากาศก็เป็นใจเลยพวกไปเบิ่งกันเลยว่าชิม,มีหนูว่ากับไม้ต่อจากไม้เก่าที่ใส่เมื่อนั้นแต่าหักมีแต่หอยคนนี้ชิม,มีหนูว่าไปเพื่อโบขคัก่อนเลยนะบอใส่กันเลยไปไปเบิ่งกันเลยว่าชิม,มีโตหรือบม่มีเป็นแบบนี่แหละโอ,อ้กลับว่เห็นเมีนบอขอใส่นี่บมันน่าจะใส่นี่โอ้มาแล้วเต็มเลกมาแล้ว นอนเล็งเงงหมดเจาะูหนึ่งจาะเลยหมดเจาะท้องเต็มเลยตัวแรกมาแล้วมาแล้วแต้มแรกแห้งหมานมาเป็นเงไนใโอ้ยเสียจะลืมเอาอันมัดกลับมานี้โอ้ยแง่เติบแต้มแรกเฉลียทีจะหมดโอ้หมดแล้วกัน แต้มแรกเป็นนุก๊กมาแล้วมาแล้วไปหลังต่อไปไปทางนี้วะเอ๊ะมาอีกแล้วแต้มหนึ่งนี่นี่นี่หนูขาวโอ้หนูขาวอยู่นี่ตัวบอกง่ายไปหำแบงเลยวะมานมามาอีกแล้วนะหนูขาวใสบ่บิบบิเลย อยู่างี้ยวะขัดแค่หนูขาวแบบนี้โอ้ยย่านเห็ดกลับนี่หลุดมือเสียดิย้ไฟไม่ได้เอามาหลังนี้เด็กนั่นมีคนมาใส่เข่าเพิ่มอีกอยูนหนึง่งอ่ะเอาหลังนี้กลับว่าเห็นมารุ่นกันเบิง่ง เห็นจะเสียกนากมาพี่นักมาพี่โอ้มันโตอย่างลรามาลักกินสหนูเขาเดี๋ยวไปเรว่าใสบดดเลยพูดมีโแต่บุมีสนี่ยังมากินมันหนูตัวงาย่มี คาขาดข้างหนึ่งจนฟอนมากินมันบวบอืโอ้เนียนบนมอ่ะจนฟอนมาหลักกินแต้มที่สามมาแต้มที่สามแต้มที่สามใส่บ่มีมานมันแต่ที่แต้มที่สาม 3. ใส่บ่มีอันนี้ 3. ใส่บ่ น่าจะบุสัไว้เก่ากอนขนาดไซรี่แล้วได้นะกับบุสัยรีหิงห้ายเขาเอาไปเบิดระเบื้อน่ามาอีกแต้มหนึ่งหนูขาวโอ้ไฟนี่บุถือไฟนี่ไฟ่ไว้นีนสองหลังถืงหนูขาวน้อยดิโอ้แถวนี้เจ้าที่แหงหมดหลาย บุคอลขาด